เทนกับแตงไทยก็สนุกเนี่ย
ใช่น่ารักเกินไปคู่นี้
ชอบเขาคือหรือว่าชอบทุกโชว์
ชอบโชว์ด้วยวะไม่มีใครไม่ชอบ
ฮะ ชอบทุกโชว์ป่ะ โดนด่าแน่เลย
ต้นด่าจริงอ่ะ
เขาจะว่า ไม่มีความคิดเหรอ
ไม่หรอกนะไม่ไม่หมายถึงว่า
ถ้าเกิดตอบ
แอนจะได้เพื่อนจะได้ปรับปรุงป่ะ
ถ้าเกิดตอบของครูต้นนะโดน <laughs> ไม่เชื่อหรอก
ลืมไปแล้วเดี๋ยวกันนะ
ครูก็จะว่าไม่เชื่อหรอก จะมาชอบทุกโชว์ได้ไงต้องมีโชว์ที่ดีที่สุดชอบ เหมือนบอกว่าให้เขียนให้เขียนว่าเพื่อนไง
โชว์แรกคือมีใครบ้าง พี่เน่
ข้อเสียเพื่อนไง
เนนี่
ตอบไม่มีครับไม่มีได้
แล้วเพื่อน
เนนี่เนนี่
ยังไง
เออ
เนนี่ร้องเพลงอะไร
ด่าเสียด่าเสียแค่แค่นั้นโดนด่าเสีย
อืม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  เข้ามานะ เข้ามานะ
ชอบ ชอบไทย
จริงเหรอ
อืม
ชอบของไอ้ต้นเหรอ
ใช่แล้วก็พี่เตยไม่รู้อ่ะ มันดูมันดูน่ารักมันดูแบบมันดูแบบ
หนุก
ของเบลพี่ก็ชอบ
มันมี character อ่ะ
ของเบลก็ชอบ
เออมันชอบหลายคนอ่ะ
ของ ของน้องเทนก็ชอบ
ผู้ถังยังฟิน ผู้พี่นันกับฟุกก็ดี
อะไรนะ กูพี่เหรอ
พี่นันกับฟุก
เห็นในตูดเนี่ยนะ
เออแต่น้องมุกเล่นดีมากสวยมาก
อ่ะโอ้โหดูข้างหลังไงดูข้างหลัง
มันว่าไง
พอพี่ถังนะไม่ใช่
แดงอ่ะ
อะไรนะ
พอพี่ถังน้องมุกถึงสวยขนาดนี้ไงเขาเขินเขาเล่นจริง
เออ
พี่ถังบิวได้
อยู่บ้าอะไรขนาดกูยังไม่มีอารมณ์เลยเขาว่า
ฮะ
เขาว่าพี่ไม่มีอารมณ์
เบอร์
จริง
เราจะไม่ชินกับเพลงเลย
เขาว่าพี่ยังไม่เชื่อ
พี่ถังทำหน้าดีๆดิ
อืม
หน้าให้มันจริงใจอ่ะ
เอาอ๋อต้องทำหน้าจริงใจเหรอ
อ่ะ
อ๋อ
อยากเอาความเจ้าชู้ของพี่ถังมาใส่อะเพลงได้
พี่ถังถ้าทำหน้าเจ้าชู้
เออพี่ต้องทำหน้าจริงใจว่า
ทำหน้าจริงใจดี
ทำยังไงวะหน้าจริงใจ
หน้าจริงใจยังทำไม่เป็น
ดู เดี๋ยวจะทำเดี๋ยวทำยังไง
ทำตอนนี้เลย ทำไม่ได้
น้องมุกก็เขินเขิน
อ่ะ จริงใจยังไงวะไหนทำหน้าจริงใจดิ ไม่จริงใจเลยแต่มึงอะ
ยังไงวะ จริงใจ
นั่นแหละเอาทำดูดิจริงใจ
น่าจริงใจอ่ะ
อืมน่าจริงใจทำดู
อืม
จริงใจอะ ไม่
เฉย
นะ มุ่งคนเลย
ยังไงวะ
ๆการรีบๆ ไม่
เนา ยังอะไรอยู่ยังเจ้าเล่ห์อยู่เหรอเอ้า
ใช่
อะไร
สูบเย้ยจันทร์แล้วมีอะไรอีก
ทำไงวะหน้าจีใจ
จุด
พี่ถังเจ้าเล่ห์
ของพี่หงหยกอะไรนะ
เฮ้ย
เจ้าชู้
ร่มมาลุลีเหรอ มาลุ รุ
ช่างมันเนี่ยน่าจะยังไงช่างมัน
รุ มอรอลู รออะไรมอ ค่ะรออะไรรออะไร
ชอบโชว์ไหนมากที่สุด
อีอ่ะ รอลิงสระอี แต่เสียงมันยังไม่ดี
เนเน่ชอบโชว์ไหนสุด
มันเฉยๆอะลูก ไม่หมายว่ามันก็ไม่ได้ไม่ดีนะ
อุ้ย
แกมันเป็นโชว์เดียวที่ฉันรู้สึกว่า
พอเพลงจบแล้วฉันยังรู้สึกอะ
อารมณ์
ฉันยังรู้สึก
ฉันไม่เชื่อแกหรอก
เอา
แกโดนแตงโมบรีฟมาใช่ไหม
ไม่เป็น
แกพูดแกพูดกับใครฉันยังไม่ทัน